อันนี้ เพราะว่ารอบนี้เรามีไกด์รวมไปถึงทางการท่องเที่ยวโอคายาม่าเขาจะเป็นคนดูแลเรา เราเลยเอา ที่ชาร์จกับรถไปด้วย ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ไก่กานะคะ เพราะว่าถ้าซีคิดจะติดที่ชาร์จในรถมันต้องเด็ด ตรงหัวตรงเนี้ยในการเสียบอะถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยมันสามารถ ปึ๊กกระจกออกมาได้ เก๋ป่ะเก๋ป่ะเอาล่ะ ขึ้นไปถึงนี่แล้ว แล้วก็ถึงปราสาทโอคายาม่าเฮ้ย โอ้ ตัวอะไร การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เขาฉลาดมากเลยทีเดียวนะคะ คือเขาก็ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ เชื่อมโยงกับภาพยนตร์ที่มีคนฮิตอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ใช้แอปพลิเคชันในการส่องถ่ายรูปสนุกสนานทีเดียวค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในปราสาท เชื่อว่าแค่ข้างหน้ายังตื่นตาขนาดนี้ ข้างในเจ๋งแน่นอน และการมาปราสาทโอกายาม่าแห่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าพวกคือ Apple Watch นะคะ คุณผู้ชมคะ หัวหนักมากค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยปราสาทที่ประเทศญี่ปุ่นมีอยู่เยอะมาก แต่การมาที่เมืองโอกายาม่าแห่งนี้เนี่ยจะต้องมาแวะเวียนนะคะ กิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากการมาถ่ายรูปที่ปราสาทโอกายาม่าคุณไม่ต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้มา เพราะว่าขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยหกชั้นมีกิจกรรม มีนิทรรศการ มีของจัดแสดงให้ได้ดูค่ะ ปราสาทนี้นะคะมีอายุมากถึงคือเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> นับบวกลบอายุกันเอาเองก็แล้วกัน แต่ว่ากิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ เยอะแยะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการนั่งเพนเครื่องปั้นดินเผาแบบโบราณโบราณนิดนึงเพลินๆสนุกสนุกนะคะ แล้วก็เดินชม ไม่ว่าจะเป็นพวกประวัติศาสตร์ต่างๆในแต่ละชั้นนะคะ ไล่เลียงขึ้นมาจนไปถึงชั้นหก หรือว่าชั้นบนสุดเนี่ย จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเหมือนหอคอย ติ๊กติ๊กติ๊กเข้าไปเนี่ย ก็จะมี วิวทิวทัศน์ที่อยู่ด้านล่างให้ดู ซึ่งพอตอนค่ำคืนเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซีไม่เคยคิดว่ากล้อง mirrorless มันต่างกันเท่าไหร่เลยรู้ป่ะคะ คือในปี สองพันสิบห้า เนี่ยใครๆก็คิดว่าแบบกล้องเปลี่ยนเลนส์ที่เป็น เอส แอล อาร์ แบบเนี้ย มันฮิตใช่ป่ะ ถ่ายแฉบแฉบแฉบอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกส่วนตัวว่าแบบโอเคสีอาจจะดูไม่ได้ต่างกัน ตอนนี้ได้เหตุผลดีๆแล้ว Night Portrait Mode อะคือในกล้อง สว่าง หน้าสว่างกว่าตาที่เราเห็นจริงๆอีก ทั้งที่แบบรอบๆนี้คือแสงน้อยมากนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวโอคายาม่าเองแล้วไม่รู้จะไปพักที่ไหน ก็ลอง search ดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ทริปนี้จะมีแอปพลิเคชันในการจองโรงแรมคือ Hotel Combine ค่ะ เขาจะมีส่วนลดสุดพิเศษเพียบเลยสำหรับโรงแรมที่อยู่ในย่านนี้ แต่ถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้ว่าจะพักที่ไหนดีลองกดอ่านรีวิวจากแขกที่พักก็ได้ ถ้าใครขี้เกียจค้นข้อมูลซีกระซิบบอกค่ะทาง Vivid World Tour ยินดีให้บริการกินหรูอยู่สบาย